หมอกคลอขอบฟ้าธรรมชาติทักทายป่าเขาโอบกอด หัวใจมันขยาย ทุกโค้งทุกเนินมีเรื่องราวข้างใน สองล้อพาไป สู่จุดสูงสุดใจ เหนื่อยก็ยังยิ้มขึ้นฉันยังไหวเพราะเส้นทางนี้คืออิสระที่ได้สองล้อกับดอยมันผูกพันกันไปทุกจังหวะรอบเครื่องคือเสียงหัวใจสองล้อหมุนไปขึ้นไปบนดอยเสียงลมพัดใจมันโคตรจะคอยทางฉันก็ไม่หวั่นเรามันตัวจริงบอยชีวิตบนอ่านรอแค่ไฟไม่ดับหนอ ไฟไม่ดับหนอ
โอเค หลังจากจุดชมวิว นู่นฝั่งนู้นห้วยหมี เดี๋ยวเราไปต่อ ชอบตอนนี้ก็ แดดออกแล้ว ว้าว โอ้ ชอบมีแต่สีเขียว ลักคีรีแคมป์ ฝั่งนี้ก็สวยแทบทุกหลังเลยนะครับ จะเห็นวิวของห้วยหมี นี่ก็สวย ขอลองถ่ายตรงนี้อีกหน่อย นี่ดู นี่ก็สวยนะครับ นี่โอเค ถ่ายรูปกันแป๊บ
ทางห้วยโทนถนนคดเคี้ยวแต่ใจตรงลมพัดส่งกลิ่นฝนลอยผ่านป่าไผ่คืนนี้ที่ดอยเสมอดาวฉันขอแค่ใกล้ดูดาวเคียงเธอในอ้อมแขน
ชมวิวกันแล้ว ไปกันต่อ โอ้ น่าจะต้องซื้อน้ำจากข้างล่างมาใช้นะครับแถวนี้ โอ้ นี่บ้านสามหลังห้วยโทน เรียกว่าวิวสวยๆ สามสาม โอเวล แหลกแหลกไม่สนลูกใครครับ โอ้ยฝั่งนี้สวย โอ้โหห้วยโทนสามสอดนี่ ที่เราจะมานอน โอ้อยู่ไกลขนาดนี้เลย แต่เต็มเต็มทั้งเดือนครับ โอ้ ดูวิวดูวิวเนาะ โอ้อย่างสวย ดูโห สวยมากสวยมาก โอ้ยหนาว โอ้ โอ้ เป็นบนมือ โอ้ โอ้ยแข่งขัน โอ้ดูวิวหลัง อ๋อ เกียร์สองนะครับนี่เราใช้เกียร์สองขึ้น โอ้ สวย โอ้หนาวเลย นู่นเราต้องผ่านหมู่บ้านห้วยโทนไป หมู่บ้านห้วยโทนอยู่ฝั่งโน้น ไปถึง หมู่บ้าน ก็ตรงนี้จะเป็นลำธาร เออ นี่น่าจะเป็นน้ำตกนะครับ ต้นน้ำเลย โห สวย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  โอเคถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อย ไหนนะตรงนี้น่าจะได้อยู่
หมอกคลอของฟ้าธรรมชาติทักทายป่าเขาโอบกอด หัวใจมันขยาย ทุกโค้งทุกเนินมีเรื่องราวข้างใน สองพาไป สู่จุดสูงสุดใจ เหนื่อยก็ยังยิ้มขึ้นฉันยังไหวเพราะเส้นทางนี้คืออิสระที่ได้สองล้อกับดอย
นี่ตอนนี้เราก็เข้าสู่หมู่บ้านห้วยโทนแล้วครับ ดู ดูบรรยากาศในหมู่บ้านห้วยโทนกัน เออ ครับแม่ พาชมวิว มุมสูงมุมสูง เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า บ้านห้วยโทน นี่ก็บรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ โอ้ มีเป็ดด้วยเป็ดเป็ด ขี่ช้าๆกันหน่อย โอ้ อากาศเย็นสบาย ชาวบ้านก็ออกไปทำไร่ทำสวนกัน โอ้ข้างบนนี้ก็มีโฮมสเตย์เยอะอยู่นะ โอ้ ว้าว โอ้น้ำตกน้ำตก เราจะไปห้วยโทนคอฟฟี่ฟาร์ม โอเคครับ ไป อาจจะมีรถสวน โอ้ no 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 โอ้เนินสูงจุงเบย นี่ถึงแล้วห้วยโทนคอฟฟี่ฟาร์ม อ้าวยังไม่ถึงไปกันต่อ เฮ้ยตกล่องตกล่อง โอ้ สูงเอาเรื่อง โอ้นี่โคตรชัน โอ้ น้อยโฮมสเตย์ โอ้ดูวิวข้างหลังเรา โอ้ยนี่ไง โอ้ ยังไม่ถึงอีกครับ โอ้เนี่ย ถึงแล้ว ห้วยโทนคอฟฟี่ฟาร์ม ที่จอดรถด้วยนะครับ โอ้ว้าว โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน ไปไปไป อ่าเดี๋ยวมาสั่งกันก่อน ดูบรรยากาศ อืม เอาอเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งครับ
ภูเขาโอบกอดน้ำตกไหลรินต้นไม้เขียวชอุ่มพางกาย ลมช้าคือเพลงที่เปิดเสมอทุกอย่างก้าวมีรอยยิ้ม
โอเคเดี๋ยวจะไปจุดชมวิวกัน ชอ ขึ้นไปจุดชมวิวนะครับ <laughs> ไม่รู้สวยไหม ว้าว ทางดิน ทางดินที่แท้โท โทษครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน่วยจัดการต้นน้ำครับ สูงที่สุด ในห้วยโทน โอเค เดี๋ยวไปจุดชมวิวกัน นี่อันนี้ก็เป็นทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ เพราะเมื่อกี้โทรศัพท์เมมเราเต็ม เออ ก็เลย โอ้โหว้าวว้าวว้าว คนเยอะเลยตรงนู้นตรงจุดชมวิว เนี่ยดูวิว อย่างสวย โอ้โห ไปถ่ายรูปกันก่อนก่อนลง ดูก่อน
ขี่รถชมวิวปล่อยใจให้ลอยไป ภูเขาทะเลหรือท้องนาฟ้าไกลทุกก้าวล้อหมุนมือ